อาร์
สวัสดีค่ะ แดวสาวบ้านนา
พี่น้องจ้าสำหรับอันกีฬาสีกับผ่านไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องดัมเมเยอร์จ้าเฮาก็บ่ได้มาอันลงคลิปอันตั้งว่า2มื้อแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดตามคำสัญญาเฮาก็ได้มาถ่ายคลิปลงคลิปบรรยากาศทองไฮ่ทองนากับเด็กน้อยหัวโปร่งเปล่งมื้อนี้ล่ะจ้านี่จ้าพี่น้อง นี่ผู้บ่าวซ้ำน้อยเด้นี่ยังบ่ใหญ่ดอกแม่มนมไหม
แมว
อันนี้ฉากหลังจะแม่นฉากหลังคือจักแม่นสิมันหน่วยก่อกวนพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะจ้าไปถ่ายไสก็มีแต่ตามไปอันตามไปเชียร์ตามไปให้กำลังใจกันน่ะเด็กน้อยมื้อนี้จ้าพี่น้องนี่ก็ละบรรยากาศบ้านๆเฮาจังซี่ล่ะพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังซี่ล่ะเนาะจ้าแล้วช่วงนี้บ้านเฮาก็กำลังมีการพัฒนาจกไหลจกดอกจกดินเนาะพี่น้องถมอยู่น้ำบ้านน้ำหยังไปจังซี่ล่ะพี่น้องก็ ทุกๆที่ก็กำลังมีการพัฒนาแล้วล่ะเนาะว่าไปแล้วก็ได้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็สิฝากไว้ เพียงแค่จังซี่ล่ะเนาะจ้าพี่น้อง
หนึ่ง
ฮะ เหลืออีกหนึ่ง
ยังอย่างนี้เลย
1 นาที
อุ้ย <laughs> โดนแดด นี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศยามแลงทงไฮ่ทงนาเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะบรรยากาศสดชื่นจ้าหายใจก็เต็มปอดบ่ต้องย้านโรคโควิดบ่ต้องย้านโรคภัยต่างๆเนาะจ้าพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮาก็จังซี่ล่ะจ้าพี่น้องนี่ล่ะจ้า ข้าวกำลังงามจ้านี่
สาวอยู่นี่มีแต่คนงามๆเด้อ
นี่ก็มากับเด็กน้อยกับโปโลเนาะจ้านี่พี่น้องนี่
โปรู้แต่
ฝุ่น
ก็มีหวยด้วยครับ
ฝุ่นเด็กน้อย อันนี้ออกมาเฮ็ดอีหยังกันนี่
มาเบิ่งสาวงามๆ
ฮะ ต้องรอให้โตเป็นหนุ่มก่อน ฮะ <laughs> พากันออกมานี่แม่ฮู้บ่นี่
ยิ้ม
เฮ้อ
ถีบมึงถีบมึงลงน้ำนะโอ้ยมึงอย่าทำเลย
เดี๋ยวมันก็ตกน้ำ นี่แหละจ้าพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังอันหลายเนาะพี่น้องนี่คลิปยามแลงก็สิเบิ่งหาเทื่อก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าที่ว่ามือสั่นกระจับกล้องมันก็อาจสิแบบว่าสั่นๆแน่เนาะพี่น้องจ้านี่แหละจ้าบรรยากาศยามแลงท้องไฮ่ท้องนาเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องจ้านี่แหละจ้าก็มากับมือกล้องเนาะจ้า <laughs> มือกล้องก็สิอยากเขินๆกล้องแน่จ้าพี่น้องจ้านี่แหละจ้า บรรยากาศยามแลงเนาะจ้านี่เนาะจ้านี่สิจ้าพี่น้องก็สิจากกันไปคลิปนี้ก็เจียนขอฝากไว้เพียงซ้ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า